สำหรับวันนี้ผมก็จะพามาชมนะฮะรถขุด คันใหม่นะฮะของทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ กับ Komatsu นะครับ PC 210 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะฮะเอาเข้าบ้านวันแรกเนาะนะครับ เนี่ยนะฮะมาชมนะฮะเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆกันเลยนะครับผม กับ Komatsu นะฮะ210นะครับ ยิงตรงจากบางกอกนะครับ ก็จะ มาทำงานนะครับขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับหรือไร่นาสวนผสมนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็ลูกค้านะครับ มีออเดอร์สั่ง เยอะนะครับเกี่ยวกับการขุดนะครับออกแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้นะครับก็ นะครับเขามี PM ให้ 7,000 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีรับประกันนะครับ5 ปีนะครับ นะฮะ Komatsu นะฮะก็ ลองใช้ดูนะครับก่อนหน้านี้ผมก็จะใช้ Cat นะครับ Cat 320 GC นะฮะตัวนั้นจะเป็นตัว4สูบนะครับ ก็ขยับมาเป็น6สูบนะครับเป็น Komatsu นะครับตัวนี้จะมีเครื่องยนต์อยู่ที่165 แรงม้านะครับ165 แรงม้านะครับ เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ 20% ได้นะฮะ นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ก็ต้องลองนะครับของใหม่แกะกล่องกันเลยนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของการแถมปุ้งกีด้วยนะฮะปุ้งกีตรงนี้เขาจะแถมมานะครับ เป็นปุ้งกี 0.9 นะตัวนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนั้นแล้วกันนะครับตัวนี้เราจะเก็บไว้นะฮะเป็นที่ระลึกแล้วกัน นะฮะ เนี่ยนะครับ พามาชมของใหม่นะ เนี่ยฮะก็จะมี roller นะฮะมี7ตัวนะฮะกาดมีตัวหนึ่งนะฮะกาดตัวนี้ นะมีตัวหนึ่งนะครับ carrier 2ตัวนะฮะเนี่ยนะครับมาชม body กัน body ก็ เล็กๆนะครับผมไม่เหมือน Cat นะฮะ Cat นี่ก็ถือว่าเป็น body ที่ใหญ่นะฮะ Komatsu นี่ก็จะเป็นสไตล์เดิมนะฮะเป็น body ที่ไม่สูงมากนะครับ แต่เรื่องของความนิ่มเนี่ยผมไปทดสอบมาแล้วฮะไม่กระดกนะฮะรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าสอบผ่านกันเลยทีเดียวนะฮะ เขาบอกว่า Komatsu เนี่ยข้อเสียก็คือการที่เครื่องจักรที่กินน้ำมันนะครับ กินน้ำมันเยอะนะฮะแต่ในส่วนของผมเองนะฮะผมมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะฮะว่า เครื่องจักรกินน้ำมันยังไงก็ช่างคงไม่หนีกันมากเท่าไหร่กับรถขุดแต่ละค่ายนะฮะแต่ในเรื่องของการบริการ อะไหล่หรือว่าหลังการขายต่างๆเนี่ยนะครับผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากกว่านะครับ เพราะว่างานที่เราทำนะฮะถ้าเป็นงานดีจริงๆถึงน้ำมันกินเยอะกว่านิดหน่อยเราก็กล้าที่จะ ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ต่อไปนะครับขอแค่เราได้เงินนะฮะ ทำงานได้เงินนะฮะเรื่องค่าน้ำมันเรื่องค่าซ่อมเราไม่กลัวนะอันนี้คือเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เอามาชมมุมนี้มุมหนึ่ง กับ Komatsu นะฮะ ปุงกีเนี่ยก็ตัวนี้จะบรรจุได้ที่1ตารางเมตรนะ1คิวนั่นเอง นะครับเป็นปุงกีที่ออกแบบมาใหม่นะครับ หลายคนก็ชอบนะฮะหลายคนก็ไม่ชอบในส่วนตัวของผมก็ ไม่เท่าไหร่นะฮะไม่ชอบเท่าไหร่จะชอบตัวปุงกีตัวเก่ามากกว่านะครับเดี๋ยวเขาจะแถมมาอีกลูกนึงเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนเป็นตัวนั้นนะฮะใช้งาน เนี่ยนะครับกับ Komatsu นี่นะฮะ มาชม นี่นะครับ โอ้น็อตเยอะพอสมควรเลยนะฮะ ที่เรียกว่า ล้อตามเนาะนะครับข้างหน้าจะตัวนี้จะเป็นล้อนำนะครับ ครับของใหม่อะไรก็สวยนะฮะของใหม่อะไรก็สวยนะครับ ก็ต้องลองดูนะฮะเดี๋ยวเราจะไปประชันกับแคทกันว่า ค่าย Komatsu กับแคทเนี่ยตัวไหนจะใช้ดีกว่ากันนะครับ เนี่ยนะฮะ
120
เนี่ยนะฮะ
ปาไม่แพ้กับบ้านนี่
เนี่ยคุณตาก็ได้ก็บอกว่าเห็นเลขแล้วฮะ120จะซื้อ3ตัวเลยฮะพันคูณพัน
แกยังมา
<laughs> อ่ะมาชมว่างวดนี้จะออกหรือเปล่านะฮะ
แกยังมาก็ใบดอง
นะฮะ อ่ะตอนนี้ยังไม่ได้เลิกนะฮะเดี๋ยวรออีกสัก9 โมงนะฮะเดี๋ยวเราจะนำเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปดูภายในนะฮะของ รถขุดคันนี้นะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็จะขอตัวนะฮะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพามาชมภายในของรถขุดคันนี้กันนะครับว่า จะเป็นเช่นไรนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ